หากใครที่ชื่นชอบในการเล่นทายปริศนาปัญหาเชาว์และไม่เชาว์ที่ต้องใช้ตรรกะและเหตุผลในการคิดคำตอบ วันนี้เราขอพาทุกท่านไปพบกับ 9 ปริศนาที่ท้าทายสมองคุณว่าเฉียบแค่ไหน มาลองทดสอบกันดูว่าคุณจะตอบได้ทั้งหมดกี่ข้อ มาเริ่มกันที่ภาพที่ 1 รถคันไหนที่ควรถอยออกก่อนเป็นคันแรก มีรถยนต์ 7 คันขับมาติดกันอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงที่เกิดเสียกระทันหัน จากภาพด้านบนรถคันไหนควรถูกเลื่อนออกไปเพื่อที่จะแก้ปัญหารถติดได้ง่ายที่สุด เฉลย การแก้ไขที่ง่ายที่สุดคือการเลื่อนรถหมายเลข 3 เพียงคันเดียว แล้วการจราจรที่ติดขัดแยกนี้ก็จะแก้ไขได้ในทันที ภาพที่ 2 ชายคนนี้จะขนสัตว์ข้ามแม่น้ำได้อย่างไร มีชายคนหนึ่งเดินทางมากับแกะ 2 ตัวและหมาป่า 1 ตัว หมาป่าจะกินแกะถ้าเขาทิ้งมันไว้อยู่กับแกะเพียงลำพัง เมื่อเดินทางมาถึงจุดหนึ่งของแม่น้ำ มีเรือลำหนึ่งจอดอยู่ เขาตัดสินใจที่จะพาสัตว์ทั้งหมดข้ามฝั่งไป แต่เรือดังกล่าวก็สามารถบรรทุกสัตว์ได้เพียงทีละตัวเท่านั้น เขาจะพาสัตว์ทั้งหมดข้ามไปได้อย่างไร โดยไม่ให้หมาป่ากินแกะ เฉลย ถ้าสมมุติว่าฝั่งที่ยืนอยู่เป็นฝั่ง A และอีกฝั่งคือฝั่ง B อันดับแรกเขาต้องพาหมาป่าไปฝั่ง B จากนั้นให้กลับมารับแกะตัวแรกที่ฝั่ง A เพื่อเอามาไว้ที่ฝั่ง B พร้อมกับนำหมาป่าติดตัวกลับมาที่ฝั่ง A อีกครั้ง เสร็จแล้วให้ทิ้งหมาป่าไว้ที่ฝั่ง A เพื่อนำแกะตัวที่ 2 ไปยังฝั่ง B จากนั้นก็กลับมารับหมาป่าที่ฝั่ง A เป็นรอบสุดท้าย ภาพที่ 3 ตำรวจรู้ได้อย่างไรว่าสามีคือคนร้าย ชายคนหนึ่งได้แทงภรรยาของเขาจนถึงแก่ชีวิต แต่ไม่มีใครพบร่างของเธอ เขาทิ้งร่างของเธอไว้บนพื้น และขว้างมีดที่เปื้อนเลือดเข้าไปในป่า จากนั้นก็ขับรถไปทำงาน จนกระทั่ง1 ชั่วโมงต่อมา ตำรวจได้โทรศัพท์มาหาเขา พร้อมกับบอกว่าภรรยาของคุณเสียชีวิตแล้ว รบกวนคุณมาอย่างที่เกิดเหตุด่วน หลังจากที่สามีเดินทางไปที่เกิดเหตุ ตำรวจก็จับกุมเขาทันที คำถามคือ ทำไมตำรวจจึงรู้ว่าสามีคือคนร้าย ตำรวจไม่ได้บอกกับสามีว่าที่เกิดเหตุอยู่ตรงไหน แต่สามีสามารถเดินทางมาถูกต้อง ภาพที่ 4 ต้องใช้เวลาทั้งหมดกี่วันในการตัดผ้าชิ้นนี้ ทหารเรือคนหนึ่งมีผ้าที่มีความยาวถึง 16 ฟุต และเขาสามารถใช้เวลาตัดผ้าได้แค่วันละ 2 ฟุตเท่านั้น คำถามคือเขาต้องใช้เวลาทั้งหมดกี่วันถึงจะตัดผ้าชิ้นนี้จนเสร็จหมด เฉลย เขาจะต้องใช้เวลา 7 วัน เนื่องจากผ้า 2 ฟุตสุดท้ายเขาไม่จำเป็นต้องตัด ภาพที่ 5 เธอรอดชีวิตมาจากยาพิษได้อย่างไร เจนเป็นภรรยาที่เกลียดสามีของเธอเอามากๆ แต่เธอก็ต้องทำอาหารให้กับเขาทุกๆวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอซื้อเนื้อสเต็กชิ้นหนึ่งมาทำเป็นอาหารเย็น เธอหั่นสเต็กและแบ่งกินกันกับสามีคนละครึ่งจนหมด แต่แค่เพียงไม่นานสามีของเธอก็ล้มลงและสิ้นลมไปจากการโดนวางยาพิษ คำถามคือทำไมเจนถึงยังรอดชีวิตมาได้ ทั้งๆที่เธอไม่ได้ใส่ยาพิษในสเต็กเลย เฉลย เจนทายาพิษเอาไว้บนมีดแค่ฝั่งเดียว และเมื่อหั่นสเต็กออกครึ่งหนึ่ง เธอเลือกหยิบชิ้นสเต็กฝั่งที่โดนยาพิษให้สามีของเธอกิน ภาพที่ 6 ประตูไหนปลอดภัยที่สุด มีประตูอยู่ 3 บานที่คุณสามารถเปิดออกไปสู่อิสรภาพได้ ประตูบานแรกมีมือปืนซ่อนตัวอยู่ ประตูบานที่ 2 มีสิงโตที่หิวโหยไม่ได้กินอะไรมาถึง 3 ปี ส่วนประตูบานที่ 3 มีไฟไหม้อยู่ คุณจะเลือกหนีไปที่ประตูไหน เฉลย เลือกบานที่ 2 เพราะถ้าสิงโตไม่ได้กินอะไรมานาน 3 ปี มันคงไม่รอดชีวิตอยู่แล้ว ภาพที่ 7 ใครจะหนีจากคุกแห่งนี้ มีนักโทษ 4 คนที่เข้าเรียนการสอนวิชาศิลปะของทางเรือนจำในทุกๆวันจันทร์ พวกเขาถูกพาไปยังห้องเรียนที่มีผู้คุมเฝ้าอยู่เพื่อเรียนวาดรูป และกลับมายังห้องขังพร้อมอุปกรณ์ของตัวเอง หลังจากผ่านไปหลายคาบเรียนนักโทษคนหนึ่งถูกจับได้ว่ากำลังจะหนีออกจากคุกแห่งนี้ คุณคิดว่าใครกันแน่ที่วางแผนหลบหนีในครั้งนี้ เฉลย นักโทษคนซ้ายบน พยายามย้อมชุดของตัวเองให้เป็นสีเขียว เพื่อให้กลมกลืนกับผู้คุม แต่ถูกจับได้เสียก่อน ภาพที่ 8 น้ำจะเต็มถังไหนก่อน มีถังน้ำอยู่ทั้งหมด 12 ถัง หากเราปล่อยน้ำลงมาจากข้างบนที่ตำแหน่งถัง A น้ำจะเต็มถังไหนก่อนเป็นถังแรก เฉลย ถัง F จะเต็มก่อนเป็นถังแรก น้ำที่ตกมาจากถัง L จะไปที่ถัง F ได้ถังเดียวเท่านั้น เนื่องจากถัง H ไม่มีทางผ่านให้น้ำเข้าไปได้ ภาพที่ 9 สามารถย้ายน้ำในจานมาใส่ในแก้วได้หรือไม่ โดยไม่สัมผัสจาน จากภาพด้านบนมีจานที่เต็มไปด้วยน้ำเปล่าที่วางอยู่ข้างๆแก้วน้ำที่ว่างเปล่า นอกจากนั้นยังมีไม้ขีดไฟที่อยู่เต็มกล่อง และจุกคอร์กขวดไวน์ คุณสามารถย้ายน้ำที่อยู่ในจานให้มาอยู่ในแก้ว โดยที่ไม่ต้องสัมผัสจานได้หรือไม่ เฉลย วางจุกคอร์กเอาไว้ตรงกลางจาน ปักไม้ขีดหนึ่งก้านเอาไว้ในจุกคอร์กหลังจากนั้นจุดไฟแล้ววางแก้วเปล่าครอบไว้ น้ำที่อยู่ในจานจะไหลเข้ามาอยู่ในแก้วทั้งหมดนั่นเอง ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ